บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ยออกมาทุ่งมาทา ลมเอื่อยเอื่อยพัดใบข้าว อืม บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาอ้อมกอดภูเขาพี่น้อง ทิวเขา สวยงาม บรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่ว่า มีอ้อมกอดของภูเขาเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ช่วงหน้าฝนพี่น้อง ว่าฝนดีบ่มันก็ติทิ้งช่วงอยู่พักหนึ่งค่ะพี่น้อง เกือบอาทิตย์แล้วฝนแบบว่าบ่ตกแรงอะนะ แต่ว่ามาอั่น เบิ่ง ดูบรรยากาศ เอ้าหมากอันนี้ย่างไปเบิ่งกันนะพี่น้อง หมากอิหยังวะติ อ๋อเราตัดเครือแม่นเครือมันตายแล้วบ่อันนี้ หมากไอ้นั่นอ่าเรียกว่าฟักข้าวแหมพี่น้อง เคยได้ยินบ่ ฟักข้าวแหม แต่ว่าบ่แม่นดอกพี่น้อง เครือมันอันนั้นแล้ว แต่หมากอันนี้มันหมากหยังน้อนี่เนาะ ไม่แน่ใจค่ะ บ่รู้เด้อ พู้น โอ้ยซูมให้ก็บ่ได้ใบบังใบพี่น้อง แต่เบิ่งท้องตรงนะอันนี้อัน จะเป็นอ่า นาหว่านพี่น้องส่วนมากเราจะเฮ็ดนาหว่านเขียดบักแอะแอะบ่นะ เห็นบรรยากาศท้องทุ่งนายามมื้อแลง ก็ สุขใจสบายใจอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะต้นอิหยังเนาะสงสัยมีมีหมากอยู่แต่บ่รู้ว่าต้นอิหยัง เดี๋ยวสิได้ถามมันยายวิทย์กับยายลีอยู่ หอมหอมต้นข้าวต้นกล้าพี่น้อง เนี่ยอีหลีเด้อันมีคนอัน มีความรู้สึกคือข่อยบ่ ข่อยออกมาทุ่งมาทาถ้าเป็นอันต้นข้าวต้นกล้าจั่งซี้พี่น้อง หอมแหมอืม หอมเด้ อืม หอม หอมใบข้าวใบกล้าหั่นแหม นี่แหละเนาะที่เพิ่นว่า กลิ่นไอไอ้ทุ่งนาเนาะ เวลาอ่าเกี่ยวข้าวก็ต่อฟางข้าวเนาะต่อซังข้าวอิหยังก็ว่าไปเนาะ วิถีบ้านเราเอ้า ปลาเดะน่ะ เอ้า ว่าซั้นมอบแมบมอบแมบอยู่ไปแล้ว สิแม่นปลารึบักหอยนี่ล่ะปลาล่ะเบิ่งทรงนั่นก็เขียดตะนาเนาะยามมื้อแลง อันนั้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะพี่น้อง ลูกใหญ่ใหญ่ต้นนี้หมากใหญ่ดี ดอกอัญชันดกมากเลยดอกพุ่มนี่จะดอกใหญ่ๆเป็นอัญชันดอกซ้อนซ้ำดิ ได้ออกมายางน้ำทงน้ำทาก็สบายใจสบายใจเด้อพี่น้อง เห็นบรรยากาศ แต่ทางนี้จะเป็นเหมือนอ้อมอกภูเขานกเพิ่นก็บินไปอะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่นนั่นจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะคุยกันอยู่บัดข่อยย่างมาเพิ่นบินไปแล้ว ฝนบ่ตกเกือบอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ๋ย คันฝนบ่ตกก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่อีกอันให้ โอ้ยหมากอันนั้นเดี๋ยวค่อยเบิ่ง มานั่ง นั่งสูดเอากลิ่นไอ ข้าว เป็นคนมักแบบนี้อีหลีเด้อพี่น้อง นะ แต่ว่าให้เฮ็ดบ่บ่ได้เฮ็ดดอกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาถ่ายอยู่ไร่นาของยายวิทย์ยายลีเนาะ อ่ะย่างไปทางนี้ เป็นคนมักซื่อๆพี่น้อง มักไอ้ บรรยากาศ นะ หอม <laughs> เห็นบ่วิว เอ่อครบเซตเด้อพี่น้องครบเซตหยังท้องทุ่งนาทิวภูเขาท้องฟ้าปื้ย อ้อมอกภูเขาเนาะ อ้อมอกธรรมชาติพี่น้องเอ๋ยเบิ่ง นั่งลมเอื่อยๆชิวๆสบายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก้อนเมฆดำๆคิดว่าฝนสิตกบ่ อาจจะตกเนาะ เพราะว่ามันบ่ตกมาเกือบอาทิตย์แล้ว ก้อนเมฆกำลังเคลื่อนตัวแล้ว อ้อมกอดภูเขาเนาะพี่น้องธรรมชาติ บ่รู้นะว่าชีวิตของคนเราจะคิดคือกันบ่ ได้ออกมาสัมผัสจั่งซี้แล้วเห็นบรรยากาศจั่งซี้พี่น้อง มีความสุขไปอีกแบบเดะ แบบว่าสุขจริงๆนะหมายถึงว่าบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เออมันรีแลกซ์สบายๆนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ